สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับที่เข้ามายังไงกดไลค์กดแชร์โอ้ทำไมคนดูน้อยจังเลยฮะแชร์ครับแหมเสียโจ้มาบอกแชร์แล้วครับสวัสดีครับเดี๋ยวรอพันคนก่อนจริงๆวันนี้มีพระให้ดูหลายองค์เลยนะครับแล้วก็เป็นพระหลักๆทั้งนั้นเลยก่อนอื่นเนี่ยผมยังคิดอยู่เลยว่าผมจะให้ดูหนึ่งคลิปก่อนดีกว่าไหมคลิปนี้เป็นคลิปที่เดี๋ยวก่อนนะครับคลิปการซื้อขายเลยนะครับการซื้อเลยนะครับว่าโอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอ่าพันคนแล้วเดี๋ยวกินน้ำก่อนที่ผมกระดกหนีเพราะว่าเดี๋ยวก็โอ้หกหมดเลยสวัสดีครับเดี๋ยวหาเช็ดก่อนกระดาษทิชชู่เช็ดก่อน <laughs> เปียกนะครับโอเคเช็ดหน้าจอก่อนเดี๋ยวผมจะเห็นการซื้อขายนะครับในคลิปนี้ว่าจริงๆเจ้าของเขาไม่ได้ให้ไลฟ์สดนะแต่บังเอิญว่าจังหวะตอนนั้นเนี่ยเรากำลังจะซื้อเขานะครับแล้วก็ขออนุญาตเขาแกะนะครับเดี๋ยวจะให้ดูกันว่าตอนที่ซื้อหรือเจรจากันเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับโอ้ยขอโทษครับพระกระเด็นเลยเดี๋ยวเราจะให้ดูกันสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้ต้องดูเลยนะจะได้รู้ว่าจ่ายตังค์ยังไงซื้อยังไงนะครับโอเคมาละมาละวันนี้เรากำลังจะเช่าสมเด็จบางขุนพรหมนะครับพิมพ์สังกติองค์นี้นะแต่ตอนนี้ปัญหาขององค์นี้ก็คือไม่รู้ว่าจะแท้หรือเปล่านะครับอันดับอันดับที่หนึ่งแล้วก็อันดับที่สองคือพระองค์นี้มันอยู่ในกรอบมันมองยากว่าพระร้าวพระบิ่นพระแตกพระหักไหมตอนนี้ตกลงกับเจ้าของที่หนึ่งล้านแปดแสนบาทนะครับถ้าเกิดพระไม่บิ่นไม่หักไม่ซ่อมแล้วไม่กระเทาะและที่สำคัญคือต้องแท้เดี๋ยวเราจะเริ่มแกะกันพร้อมๆกันนะครับตอนนี้พระเขาอยู่ในหมุดเก่าโบราณแบบนี้นะครับอยู่ในตลับที่สามารถเปิดได้หรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเราจะเปิดพร้อมกันตอนนี้นะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์สังกตินะอ่ะอันนี้ชัดเจนนะผมพูดเลยว่าสองพันเก้าแล้วไม่เอามีดมาเลยมีดมาเลยโอเคเดี๋ยวลองดู
คือตอนนี้เรากำลังจะแกะพระนะครับเดี๋ยว
เจมาซูมใกล้ๆหน่อย
stop ก่อนคืออย่างนี้ฮะพระเนี่ยเขาอยู่ในกรอบแบบนี้นะครับตอนที่ผมเช่ากับพี่เจ้าของเนี่ยพระอยู่ในกรอบนี้แล้วเราเจ้าของเนี่ยไม่ยอมให้แกะบอกให้คุยราคาให้จบก่อนนะครับแล้วก็แกะนะครับพอแกะมาแล้วอ่ะแต่เราดูต่อเลย
เออเปิดไฟออกมองไม่เห็น <laughs> ได้ไหมอันนี้นี่นี่เฮียออกมาแล้วต้องมาอยู่ในมุมนี้เอออันนี้ออกมาแล้วนี่ออกง่ายนะ
อ๋อ เอฟ ซี
อ๋อมันยากเลยไม่ยากไม่ยากแต่ยากตรงนี้เฮียลองดู มันกระเพาะข้างบนหัวเห็นไหม
ตอนนี้
ไอ้ขาวๆ
แรกๆเนี่ยนะฮะ
อืม
ตอนที่ผมเปิดฝาออกมาแล้วเนี่ยผมเห็นเฮ้ยมันขาวๆเนี่ยนึกว่ากระเทาะนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่กระเทาะอ่ะเราดูต่อ
นี่ฮะ
มันเป็นแค่ภาพผิวขี้กุที่ไม่สม่ำเสมอกันเท่านั้นเอง
ซูมซูมซูมเข้าไป
นี่ใช้กล้อง
คือตอนนี้เดี๋ยวต้องหัวเนี่ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราต้องหาทางเดี๋ยวผมจะส่องก่อนว่า แนวทางออกมาได้ไหมเพราะเขาไม่ได้ลองฟองน้ำนะ
อืม
นี่ดู
ตอนนี้
แต่อาจจะมีลองมีสำลีนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อน
ผมไม่รู้วิธีการ
เขาก็ท้ออ่ะ
อันนี้คือตอนที่กำลังจะจ่ายตังค์นะครับแล้วก็
ยังยังยังเดี๋ยว
แกะเอามาจากกรอบ
ที่กระท้อมันเป็นผิวคราบขี้กุ
อ่าตอนแรกนึกว่าเป็นตอนแรกนึกว่าเนื้อกระเทาะนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไล่ไล่ดูก่อนว่า
เป็นผิวขี้กรวด
จะเอาออกมาได้ไหม เพราะว่า จะ
ส่วน
เฮียลองดูก่อนนะเดี๋ยวจะ ดูก่อนนะเฮียดูก่อนนะเดี๋ยวผมจะค่อยๆเขี่ยด้านข้าง คิดว่าไม่ติดนะ
ไม่ติดคืออะไร
คิดว่าพระกับขอบเนี่ยไม่ติดกัน
อ่า
เวลาแกะมันจะไม่ยุ่ย
ครับ
แต่ตอนนี้มันมีฟองน้ำรองเท่าที่เราดูอ่ะมันมีฟองน้ำไอ้ไม่ใช่ฟองน้ำเขาเรียกสำลี
อืม
สำลีเนี่ย ขุยขุยอยู่เนี่ย แกะออกมาเลยนะจะได้หายคาใจ
ผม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 ขอซูมหน่อยได้ไหม
อ่าเฮียเฮียซูมดูเนี่ยเดี๋ยวให้เจ้าของพระซูมดูก่อนจะได้เห็นว่าอ่ะ
ไม่ถ่ายติดนะ
ไม่ไม่ติดไม่ติดเฮียฮะอ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมซูมให้เฮียดีกว่าอ่ะโทรศัพท์โทรศัพท์อยู่เครื่องนี้วะ หาได้ไหม โอ้เฮียซูมเยอะไปซูมเยอะไปซูมเยอะไป อ่า
อันนี้คือขั้นตอนในระหว่างที่จะซื้อกับเฮียเจ้าของพระนะครับพระอยู่ในกรอบเก่า
โอเคแล้วเฮียดูที่รูป เดี๋ยวนะเดี๋ยวผม ผมผมจะเริ่มแกะแล้วเฮียนะ อืมมัน
คืออย่างนี้ฮะพระองค์นี้เนื่องจากมันอยู่ในกรอบแบบนี้นะครับ แล้วปกติแล้วโดยทั่วๆไปพระเขาจะรองฟองน้ำโดยรอบ แต่องค์นี้เจ้าของเนี่ยเจ้าของเก่าเลยนะเฮียที่เอามาขายน่าจะอายุประมาณหกสิบ กว่าๆนะ พระเขาอยู่ในกรอบอย่างนี้พอแกะมาปุ๊บเราเห็นข้างในปุ๊บ พระอยู่ข้างในโอ้โหเดี๋ยวนะ พอเปิดมาปุ๊บเป็นอย่างนี้ มีแต่ฟองน้ำนะครับเขาไม่ได้รองยางด้านขอบข้างเลย นะครับเขาไม่มีรองยางด้านซ้ายด้านขวาเลยนะครับเขามาแบบนี้เลย ผมก็เอ๊ะ ปกติแล้วเขาจะต้องรองยางนะแต่เอาเนี้ยเขาไม่ทำอะไรเลยอันนี้ผมก็เลยแบบเอ้ย ผมก่อนที่จะแกะมาผมอัดคลิปไว้ก่อนนะวันถ่ายไว้เมื่อวานนะ เห็นไหมเมื่อวานนะครับ โอเคเดี๋ยวเราดูกันต่อนะครับว่า สุดท้ายเนี่ยเป็นยังไง
ข้างล่างจะแตกเลยว่ะเฮีย
มันมีขอบด้านข้างมันจะมีรอยกระเทาะที่เราเห็น
มันเหมือนตรงข้างในนี้เหมือนจะแตก เฮียถ้าเฮียลองซูมดูตรงนี้ ตรงนี้นะแต่มันอยู่มันไม่รู้จะถ่ายเห็นหรือเปล่า ในช่องนี้
ดูนะเพื่อนๆดูนะดวงที่ผมชี้นะ อ่าเดี๋ยวเราดูกันว่าตอนผมแกะมาแล้วเป็นยังไง
เออเฮียให้กล้อง ลองลองถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปกดถ่ายรูปหน่อยเจมส์กดถ่ายรูปหน่อย เหมือนในช่องนี้มันขาวหมดเลย เฮียมองเห็นว่าไม่ไม่น่าจะเห็นนะ
ไม่เห็น
โอเคแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวผม อ่ะเดี๋ยวผมจะคว่ำดูนะเฮียดูพร้อมกันนะ ผมจะคว่ำ
ความเลยอ่ะ
ไม่งั้นไม่เอาออกไม่ได้อะถ้าไม่คว่ำ นี่นะนี่นะผมไม่ต้องห่วงผมค่อยๆเบา
อืม
นี่
นี่นะแกะพร้อมกันเห็นพร้อมกันนะว่าสุดท้ายเป็นยังไง
นี่ เห็นไหมเฮียที่ผมบอกขาวๆเนี่ย เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเอา ตอนนี้แกะมาแล้วครับด้านหลังมีตาปั๊มนะ อ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะให้รู้ว่า แนวทางมีโอกาสเป็นพระแท้นะ
เนี่ยเห็นไหมแกะมาแค่นี้เราก็จะเห็นแล้วว่ามีแนวทางที่จะเป็นพระ
นะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไล่ดูอย่างอื่นต่อ โอเคนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรา ตัดต่อกันอีกทีหนึ่งโอเค
โอเคอันนี้จบคลิปนี้สำหรับการดูตรงนี้นะครับอ่ะเรามาดูองค์จริงกัน นี่องค์จริงอยู่นี่ นะครับ ที่ผมบอกว่าด้านข้างของพระเนี่ยเหมือนเหมือนมีรอยกระเทาะนะครับเดี๋ยวเราดูพร้อมกันนะ ผมขยับมาใกล้ๆก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกลัวจะหล่น หล่นไปนี่เดี๋ยวแตกแน่นอน ด้วยนี่มี ไม่รู้ว่าจะมีเวลาพอที่จะ นี่คือสมเด็จองค์เมื่อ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 สักครู่นี้นะครับนี่ ผมเช่าเมื่อวานนะครับองค์นี้หนึ่งล้านแปดแสนบาทนะครับกับเจ้าของ นะครับเดี๋ยวผมขยับออกก่อนดีกว่ามันสะท้อนมันไม่โฟกัสอีกแล้ว เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวมันไปโฟกัสที่นิ้วผมอีกแล้วมือผมอีกแล้ว ช่วงหลังนี่รู้สึกว่าต้องสงสัยต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่เว้ย ไม่โฟกัสพระมันโฟกัสนิ้วมือผมเดี๋ยวนะครับขอโทษนะครับ อีกสักครั้งหนึ่งนะ อืม อืมเบื่อจริงๆเลย มันไม่โฟกัสเดี๋ยว โอเค วางกับพื้นวางกับโต๊ะแล้วกันนะครับจริงๆก็ไม่อยากจะเดี๋ยวกลัวจะแตก พอนี้เป็นสีขาวสะท้อนไฟเอา อืมเอาอย่างนี้แล้วกันอ่ะ อ่ะอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ พิมพ์สังคตินะครับองค์นี้เป็นองค์ที่ผมเช่ามาหนึ่งล้านแปดแสนบาทในรูปเมื่อกี้นะครับ เฮ้ยทำไมไม่ชัดวะ กูละหงุดหงิดเลยไม่ชัดไม่ชัดจริงๆนะครับเนี่ยอยู่ๆก็ไม่โฟกัสเบื่อจริงๆเลย ขออภัยจริงๆนะเพื่อนๆนะครับทุกๆท่านนะครับ อยู่ๆก็ไม่โฟกัสพระนะครับมาโฟกัสที่นิ้วมือผมอยู่นั่นแหละ อืม อ้าวไม่เป็นไรผมใช้ส่องเอาเลยแล้วกันนะ ขออภัยเพื่อนๆจริงนะครับอาจจะทำให้ตะกุกตะกักหลายอย่าง อ่ะผมจะส่องให้ดูนะครับอ่ะให้ดูว่าหนึ่งล้านแปดแสนบาทเป็นยังไง นี่โอ้โหเดี๋ยวนะมัวแล้วเกิน นี่ องค์นี้มีข้อเสียตรงแขนวงแขนนิดหน่อยเห็นไหมวงแขนเนี่ย มุมมุมขวาที่เรากำลังส่องนะครับ วงแขนองค์นี้ไม่ติด นะครับไม่ติดเท่าที่ควรนะครับแต่พระเนี่ยได้ความเดิม อ่ะเนี่ยใครเคยผมเคยเอาสมเด็จบางขุนพรหมมาไลฟ์ ให้เพื่อนๆดูหลายครั้งละ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะเอาสมเด็จวัดระฆังให้ดูนะครับเดี๋ยวรอคลิปต่อๆไปนะครับบังเอิญผม เช่ามาองค์หนึ่งนะฮะแล้วผมก็เก็บเอาไว้นานพอสมควรละนะครับก็ เป็นองค์หนึ่งที่ผมชอบนะเป็นองค์หนึ่งที่สมบูรณ์ นะครับอันนี้เป็นสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์สังกตินะครับองค์นี้ผมเช่ามาหนึ่งล้านแปดแสนบาทในคลิปนะครับที่ที่เราได้ดูกัน องค์นี้ความสมบูรณ์คือ โอ้โหขออภัยเพื่อนๆจริงนะครับเขาไม่โฟกัสเลยอะไม่โฟกัสพระ แปลกมากๆเลยอะ คมชัดละฮะ คมชัดไหมเอ่ย ต้องซื้อเครื่องใหม่นะครับโอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมต้องไปซื้อที่เจหมาแล้วฮะเพราะรู้สึกว่ามันไม่โฟกัสจริงๆนะเนี่ย ดูสิ เพื่อนๆดูสิ มันเบลอหมดเลยอะ ผมนี่แบบโอ้โหแล้วผมก็ไม่อยากวางเข้าวางออกด้วยนะผมกลัวหักนะครับ หักไปนี่องค์นี้ถ้าหักไปเหลือแสนกว่าบาทเลยนะจบเลยนะ นี่ผมส่องให้ดูก่อน นี่ เห็นไหมนี่เนื้อต้องมีขี้กุแบบนี้นะครับอันนี้คือสมเด็จบางขุนพรหมนะครับพิมพ์สังกติ เนี่ยวงแขนเนี่ยตรงนี้ไม่ติดไม่ติดเท่าที่ควร นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ไม่ติดแต่ได้ความผิวความเดิมมากเลยฮะ องค์นี้นี่ คือต้องบอกก่อนว่า เช่าเพราะใจรักจริงๆนะครับถ้าแต่ถ้าสวยกว่านี้ผมเช่าแพงกว่านี้นะ เดี๋ยวเราดูด้านข้างนะครับขอบข้างเนี่ยที่ผมบอกว่าพี่เฮียตรงนี้มันมีกระเทาะนิดนึงนะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ตรงนี้โหมันต้องไกลๆขนาดนี้เลยว่าถึงเห็นชัดนี่ตรงนี้นะที่เมื่อกี้ผมในคลิปนะที่ผมบอกเดี๋ยวลองดูกัน เห็นไหมมันเป็นขี้กุกระเทาะ มันเป็นแค่คราบขี้กุ เนื้อไม่กระเทาะนะครับ เป็นพื้นผิวของขี้กุที่กระเทาะออกไปนะครับ อ่ายังไง เช่าต่อหนึ่งล้านห้าเออขอบคุณมากนะครับเช่าต่อล้านห้าผมกูซื้อมาล้านแปดมึงเช่าต่อกูล้านห้ามึงมึงนี่มึงคิดได้นะจะปัดเหนียวเลย <laughs> ขำๆนะครับ ไม่ชัดครับพี่โอเครู้แล้วครับพยายามจะทำอยู่นะฮะ นะครับ ก็พยายามจะทำให้ดูดีที่สุดนะครับ นะครับ เนี่ยฮะมีกระเทาะตรงนี้หน่อยนึงเห็นไหมข้างในจริงๆผมบอกให้เลยว่าพระสมเด็จบางขุนพรหมข้างในเป็นปูนนะฮะ เนื้อในจริงๆเป็นปูนเห็นไหมขาวๆเนี่ยคือปูนนะ เดี๋ยวเราดูนะส่วนที่คาบกุ นี่ดูดู ขอบข้างต้องเป็นแบบนี้เลยนะดูง่ายๆแบบนี้เลย นะครับ แต่องค์นี้ถือว่าสมบูรณ์มากๆนะถ้าเทียบถึงฟอร์มพระ ทุกอย่างเนี่ยตรงนี้ที่ตอนแรกบอกขาวอ๋อมันเป็นคราบขี้กุที่มันไม่ได้เกาะ ติดทีเดียวนะครับ เห็นไหมฮะยังคงความเดิมอยู่ไม่มีกระเทาะอะไรมาก นี่ หน้าท่านแบบนี้เลย เราถ่ายขอบข้างขอบข้างสำคัญนะในการดูสมเด็จบางขุนพรหมนี่ถือว่าสำคัญมากๆครับ ปีหนึ่งผมผ่านมือสมเด็จบางขุนพรหมก็เดือนละองค์นะโดยประมาณนะเดือนละองค์สององค์สามองค์โดยประมาณนะครับ ปีหนึ่งก็สิบกว่าองค์ยี่สิบองค์สามสิบองค์แล้วแต่นะครับ นี่คือนี่คือเดิมๆเป็นแบบนี้นะ อ่าเดี๋ยวเราจะดูหลังนะองค์นี้ได้ความสำคัญคือ เห็นไหมมีมีตายางเห็นไหมมีตายางเป็นเจดีย์ฮะเห็นไหมตายาง เป็นเจดีย์ต้องเป็นแบบนี้นะ เราให้ดูกัน นี่เห็นไหมมีหมึกตา หมึกเขาเรียกหมึกตายางแล้วกันนะเราผมใช้คำนี้แล้วนะ ต้องมีคราบกุทุกองค์ไหมบางองค์ไม่มีนะบางองค์นี้อยู่ด้านในด้านล่างอ่ะแล้วให้เราคิดสังเกตง่ายๆนะครับ ให้เราสังเกตง่ายคือพระองค์พระสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ยอยู่ในดินนะครับ อยู่ในกุใต้เจดีย์ในดินนะครับ ผ่านการเวลามาเจ็ด แปด เก้าสิบปีนะครับอยู่ในน้ำในดินฝนตกน้ำท่วมสะ ชะล้างลงไปในดินนะครับ คราบกุเกิดจากขี้ดินขี้เลนนะครับ ที่มาเกาะพระนะครับ เอาใหม่นะเพื่อนๆเข้าใจเดี๋ยวจะได้เข้าใจพร้อมๆกันนะ ผมขออนุญาตวางดีกว่าไม่อยากถือเยอะเดี๋ยวหล่นแตก แต่ไม่โฟกัสจริงๆอ่ะผมก็ไม่รู้จะทำยังไง อ่ะอย่างนี้แล้วกันเนาะ อาจจะเห็นฉลับฉลับหน่อยผมตั้งอย่างนี้แล้วกัน จะดีกว่าเดิมหน่อย นะครับ เดี๋ยวกลัวหลุดมือ อย่างนี้แล้วกันนะครับคราบขี้กุแบบนี้ มันคือขี้ดินเพื่อนๆลองคิดคิดตามผมนะ พระสมเด็จเนี่ยเดิมทีเขากดมาเป็นปูน เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ผงพุทธคุณผสมปูนนั่นแหละนะครับผสมน้ำมันตังอิ้วนะครับกดมาเป็นแม่พิมพ์กดไอ้กดมาเป็นบล็อกเป็นพิมพ์วางนี้แล้วกันนะ พอกดมาเสร็จปุ๊บนะครับก็จะสมบูรณ์แบบนี้นะครับพอแห้งเสร็จปุ๊บก็นำพระไปบรรจุในกุนะครับนำพระไปบรรจุในกุ พอบรรจุในกุเนี่ยคือ สาเหตุที่บรรจุในกุก็คือเพื่อสืบทอดพระศาสนาอย่างที่หลายๆคนท่านเคยกล่าวไว้ว่าพระเนี่ยสมเด็จเนี่ยจะต้องเหมือนกับว่า ขึ้นมาเพื่อทำนุบำรุงศาสนาในคราวต่อๆไปนะครับ สมเด็จบางขุนพรหมเนี่ยก็เริ่มมีการขโมยนะครับมีการแอบลักลอบขโมยจากกุ ในวัดใหม่อมตรสหรือวัดบางขุนพรหมที่เราเข้าใจกันอยู่นะฮะ ขโมยมาแรกๆสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าพระกุเก่านะพระกุเก่าคือพระที่ไม่มีคราบกุเท่าไหร่ คราบกุคือคราบขี้ดินอย่างเงี้ยเพื่อนๆต้องฟังนะอันนี้เป็นเป็นจุดที่ หลายๆคนจะเรียกว่ากุเก่า นะครับกุเก่าคือพระที่ไม่ค่อยมีขี้กุ สัมผัสมากเท่าไหร่ไม่มีขี้กุอยู่ในติดตามตัวมากเท่าไหร่คือพระที่อยู่ข้างบนบน บนพื้นดินเอ่อเขาเรียกว่าต่ำกว่าพื้นดินไม่มากแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นพระที่มีขี้กุน้อยหน่อย สมัยก่อนมีการลักลอบขโมยมาโดยตลอดนะจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อย นะครับจอมพลประภาสจารุเสถียรได้ทำพิธีการเปิดกุในปี สองพันห้าร้อย มาเพื่อที่จะนำเงินมาทำนุบำรุงวัดและพระเจดีย์ในวัดใหม่อมตรสนะครับ ในปี สองพันห้าร้อย พอทำการบรรทุเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าทุบกุแล้วกันครับทุบกุก็จะเจอพระบางขุนพรหมเนี่ยสมเด็จบางขุนพรหมเนี่ยอยู่ในใต้พระเจดีย์ใหญ่เนี่ย เป็นจำนวนหลายหลายพันองค์นะเขาบอกกันว่าหลายหลายพันองค์นะครับ แล้วก็นำมาจำหน่ายในตอนนั้นองค์ละห้าร้อยสำหรับองค์ที่ไม่เอ่อไม่สมบูรณ์นะก็องค์ประมาณห้าร้อย ถ้าสมบูรณ์แบบนี้อาจจะประมาณสัก หนึ่งพัน บาทนะครับแต่ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่องค์หนึ่ง สามพันห้าร้อย พิมพ์ใหญ่นะองค์หนึ่ง สามพันห้าร้อย นะครับแปลว่าพระสมเด็จบางขุนพรหม ในท้องตลาดตอนนั้นก็คงมีราคาอยู่แล้วนะครับหมายถึงกุเก่าที่ว่าเราเล่นเป็นกุเก่าที่ไม่มีขี้กุเท่าไหร่เนี่ย ก็คงมีราคาอยู่แล้วนะครับ นะครับแต่พระที่มีตาปั๊มแบบด้านหลังแบบนี้นะครับ จะเป็นพระที่ออกจำหน่ายที่วัดเมื่อปี สองพันห้าร้อย ก็คือตาปั๊มแบบนี้นะฮะมีเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆเดี๋ยวขอ กลัวจับแล้วจะแตกจังเลยเนี่ย นะครับเห็นไหมเป็นรูปเจดีย์เห็นไหม นี่เป็นฐานนี่เป็นฐานนะเห็นไหมฐานฐานฐานนี่เจดีย์เห็นไหม นะครับนี่เป็นเจดีย์อันนี้คือกุวัดใหม่อมตรสในปี สองพันห้าร้อย ที่นำพระบางขุนพรหมนำมากดตายางปั๊มเพื่อให้รู้ว่าออกทำบุญที่วัดในปี สองพันห้าร้อย ตอนนั้นถ้าเป็นพิมพ์ต่างๆเข้าใจว่าองค์หนึ่งห้าร้อยพันหนึ่งถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท สำหรับองค์ที่สมบูรณ์ นะครับแต่ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่องค์หนึ่งสาม สองพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย นะครับโดยประมาณซึ่งผมไม่ได้พูดเองนะ มีหลักฐานใบเสร็จรับเงินจากวัดในปี สองพันห้าร้อย กับปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะครับซึ่งมีหนังสือเล่มหนึ่งได้บันทึกเอาไว้นะครับผมลูกน้องไม่อยู่นะครับไม่งั้นจะหยิบให้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่จึงเป็นเหตุทำให้ว่าสมัยก่อนตอนผมเริ่มเล่นพระใหม่ๆเมื่อปีประมาณ สองพัน ห้าร้อยสามสิบหก นะครับ ในตอนนั้นเนี่ยเราจะบอกว่า สมเด็จบางขุนพรหมเนี่ยมีกุเก่าและกุใหม่นะครับมีกุเก่าและกุใหม่ กุใหม่จะราคาถูกกว่ากุเก่า นะ อ่าทองบาทนึงไม่ถึงสี่ร้อยถูกต้องครับกุเก่าเนี่ยจะมีราคาแพงกว่ากุใหม่ กุเก่าในที่นี้คือพระที่ถูกขโมยมาก่อนแล้วหน้านั้นนะครับจึงมีราคาแพงกว่าพระที่ออกทำบุญที่วัดเพราะว่าพระที่ออกทำบุญที่วัดมีการปั๊มตายางเอาไว้นะครับ นั่นคือเหตุผลที่ทำให้กุเก่ามีราคาแพงกว่าเมื่อ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้ว แต่ปัจจุบันไม่แยกแล้ว ปัจจุบันเนี่ยขอให้พระองค์นั้นคงความสมบูรณ์และสวยงามถือว่าเป็นพระที่หายากแล้ว ผมกลับชอบพระกุใหม่นะส่วนตัวผมนะผมชอบพระกุใหม่เพราะมีปั๊มตายางนะครับซึ่งโอเคเมื่อก่อนอาจจะถูกกว่าปัจจุบันผมไม่แยกละผมกลับชอบมากกว่าเพราะว่าพอมีปั๊มตายางมันเหมือนคนได้ไปทำบุญที่วัดเมื่อหกสิบห้าปีที่แล้วองค์นั้นพันหนึ่งพันห้าสองพันสองพันห้าสามพันห้า ถือว่าบุคคลเหล่านั้นต้องเป็นคนรวยนะ ไม่งั้นจะไปเช่าได้ยังไงองค์นั้นพันห้าสองพันเพราะทองตอนนั้นบาทหนึ่งสองสามร้อยบาทนะทองคำบาทหนึ่งสิบห้าจุดสองกรัมประมาณ อ่าสองร้อยกว่าบาทนะครับนะนี่คือเหตุผลของสมเด็จบางขุนพรหมกุใหม่นะครับใครมีนะครับผมยินดีรับเช่านะถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่สวยๆองค์หนึ่งสี่ล้านนะ ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับองค์หนึ่งสี่ล้านถ้าเส้นได้ก็สองล้านกว่าสามล้านผมรับเช่านะ นะพิมพ์สังคติโอเคอาจจะถูกกว่า พิมพ์เส้นได้และพิมพ์ใหญ่นะครับแต่ก็ถ้าสมบูรณ์ก็เอามาได้ผมรับเช่านะครับ